สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาชมการวิเคราะห์ปัญหา ทำไมไฟมีสองเส้นหลายคนอาจจะสงสัยบ้างนะครับ ท่านที่รู้บ้างท่านที่รู้ไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ ในภาพนี้คือลักษณะเป็นปลั๊กพัดลม สายนิวตันขาดนะครับ สมมติว่าขาดก็ขาดแล้วกัน เราจะเสียบปลั๊กพัดลมปุ๊บ มันจะมีไฟจากเส้นลายแล้วก็เส้นนิวตันก็จะมีไฟด้วยครับ ลักษณะคือ กระแสไฟวิ่งจากเส้นลายผ่านโหลดพัดลม แล้วก็จะไปสิ้นสุดตรงปลายสายนิวตันที่ขาด ลักษณะเช่นนี้ทำให้สายนิวตันแล้วก็สายลายมีไฟสองเส้นนะครับ ปกติแล้ว ถ้าเกิดวงจรสมบูรณ์ ไฟวิ่งจากลายผ่านโหลดไปนิวตันแล้วก็จะลงกลายเป็นศูนย์ ปกติสายนิวตันจะไม่มีไฟนะครับ อันนี้คือลักษณะของเส้นไฟที่ขาด แล้วก็จะมีเคสสายไฟหลวมด้วยนะครับ ก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้นะครับ กดติดตามชมช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม